สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนแรกแอนก็นึกไม่ถึงนะคะว่าตุ๊กตาพวกนี้ทำมาจากไม้กระถินค่ะแอนว่านอกจากจะดูน่ารักแล้วนะคะยังเป็นการช่วยอนุรักษ์และเผยแพร่เอกลักษณ์แบบไทยๆอีกด้วยล่ะค่ะ จากความคิดที่อยากจะหารายได้พิเศษเพิ่มเติมจากงานประจำบวกกับความชื่นชอบในงานศิลปะแม่ไม้มวยไทยทำให้คุณพุทธผู้แทนธุรกิจของเราคิดทำตุ๊กตามวยไทยโดยตั้งโจทย์ไว้ว่าตุ๊กตามวยไทยของเขาจะต้องทำจากวัสดุที่หาได้ง่ายและไม่ต้องใช้ต้นทุนมากนักซึ่งเขาก็เห็นว่าวัสดุที่สามารถตอบโจทย์ได้ก็คือไม้กระถินนั่นเองค่ะ
นี้เราให้ลูกค้าได้เห็นให้คนที่อนุรักษ์เนี่ยได้เห็นว่า นี่ใช้แม่ไม้มวยไทยเป็นแค่พลาสติกเราก็ต้องอันนี้ซื้อ อันนี้ตรง
ทำไมคุณพุทธถึงเลือกทำตุ๊กตาด้วยไม้กระถินล่ะคะ
คือไม้กระถินเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายถ้าเราใช้ไม้อื่นเนี่ยจะหายากนะครับเราก็เลยเก็บส่วนนี้มาใช้และทดลองดูว่าเขาเหมาะสำหรับจะทำงานชิ้นนี้ไหมคุณสมบัติเขาก็คือเป็นเนื้อที่เหลือง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นุ่ม
อืม
เหมาะสำหรับการทำงานประดิษฐ์ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกจะทำออกมาเป็นท่าแม่ไม้มวยไทยแบบนี้ล่ะคะ
คืออันดับแรกเนี่ยเราก็อยากจะ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยการต่อสู้แบบไทยก่อนนะทีนี้เราทำเป็นมวยตุ๊กตามวยไทยเนี่ยก็ควรจะให้มีแม่ไม้มวยไทย
ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าซื้อไปหรือว่าชาวต่างชาติเขาเห็นเขาจะได้รู้ว่านี่คือท่ามวยอย่างนี้อย่างนี้นะ
อ๋อมีท่าอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้เรียกฤาษีบทยา
และอย่างนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นทวนขุนศึก
แล้วอันนี้
อันนี้คือท่าของมณโฑนั่งแท่น
ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในภาพยนตร์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับส่วนใหญ่เราจะจับตามกระแสนะครับภาพยนตร์อะไรดังๆเนี่ยเราก็จะเอากระแสของตัวนั้นมาใส่ในงานชิ้นของเราเราก็พลอยขายสินค้าเราไปได้ไปด้วยครับ
ค่ะ แล้วตลาดของเราตอนนี้อยู่ที่ไหนบ้างคะ
ก็จะมีตามสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ลูกค้ารู้และบอกต่อกันไปก็มาติดต่อเราไปนำไปขายเรามีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดร้อยปีของสวนฉะเชิงเทรางานของเรานี้จะทำได้จำนวนน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะเราทำเองในครอบครัวไม่ได้ทำอะไรมากมายคือเน้นเรื่องคุณภาพ
ค่ะ
เน้นเรื่องการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยของเราครับ
อืมค่ะ ปัจจุบันการท่องเที่ยวทำรายได้ให้กับประเทศเราปีละเกือบล้านล้านบาทเลยนะคะ ซึ่งคุณพุทธก็บอกว่าเป็นโอกาสดีของคนที่ทำธุรกิจของที่ระลึกที่สะท้อนความเป็นไทย รวมทั้งตุ๊กตามวยไทยไม้กระถินของเขาด้วยล่ะค่ะ และเช่นเคยข้อมูลดีๆแบบนี้สามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
เพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด